สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Covid Diary แล้ววันนี้ วันอ่าพฤหัสแล้ว ก็ เป็นวันที่หกแล้วล่ะ ที่ติด ก็เลยคิดว่า จะมาลองตรวจดูนะฮะ คือน้ำมูกตอนนี้น้อย น้อยแทบจะไม่มีละ อืม ส่วนไข้ไม่มีแล้ว เท่านี้ แต่ว่าเสียงเสียงยังโนแบบเงีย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 บขึ้นจมูกอยู่ แต่ว่าไม่เป็นไร เราจะมาลอง ตรวจ เอ ที เค ดูอีกสักรอบหนึ่ง นะครับ เป็นยังไง ไปดูกัน โอเคฮะ ก็ส่วน เอ ที เค ที่ใช้ตรวจวันนี้ก็คือ โฟร์เฟล็ก เลย นะครับ มาดูกันว่า จะ เหลือกี่ขีด ไป ไปตรวจ รอบนี้ไม่ถ่ายตอนตรวจแล้วกันเนาะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกล้องไหล และนี่คือผลครับทุกคน ขึ้นจางๆแล้ว โอ้โห ไกลแล้วเซ ไกลแล้ว วันนี้มีแค่นี้ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าคลิปหน้าน่าจะหายแล้วแหละ บาย